สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel สวนน้อยปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆนะครับกับช่อง YouTube ของจ๊ะเอ๋ channel นะครับวันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดฟางยังไงให้ใหญ่นะครับบลักกะขนาดนี้นะครับผม เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับอันนี้มาสวนของคุณป้านะครับของผมเองนะที่จังหวัดอุดรธานีครับทุกคน โอ้เห็ดใหญ่มาก เห็ดใหญ่มากนะครับผมเป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ เอาไปทำสร้างอาชีพสร้างรายได้กันครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ชมให้จบคลิปนะครับผม ครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคน มาดูเห็ดฟางครับ นี่เพาะง่าย ๆนะครับโอ้โห ลูกใหญ่มาก
มัน ง่าย
ใหญ่กว่าไข่ไก่อ่ะ
มันเพิ่งเริ่มเกิดวันแรกมั
เริ่มเกิดนะครับนี่ก็ใช่แต่ว่ายังเก็บไม่ได้
น
ให้โตสักหน่อยใช่ไหมฮะ
ยังเก็บไม่ได้ให้ตัวสักหน่อย
ตู้อบร้อนเหมือนตู้อบบอนสีเลยทุกคน อันนี้ไม่ได้มุงสแลมนะครับ เป็นพื้นที่โล่งแจ้ง แต่ว่าใช้ผ้าคลุมเหมือนตู้อบบอนสีเลยครับทุกคน นี่นะครับ
เดี๋ยวเกิด
บ้านป้าบ้านลุงที่อุดรธานีครับทุกคน
นี่ตัวมันที่มันเอาฟาง ตัวนี้ทดลองดูแต่ตัวนี้มันจะเกิดดี
อ๋อ ตรงนี้เป็นทดลองเฉย
เป็น มันเพิ่งได้ไม่กี่วันเอง
ๆครับผม
ตัวนี้มันยัง เอาไม่ได้
ครับ ไปดูที่ว่าได้ผลผลิตดีป๊าดทุกคน
ตัวที่มันได้ตัวนี้มันเก็บมันกันเป็น2 อาทิตย์แล้ว
ครับผม
มันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆของมันเอง ตัวนี้มันจะได้เก็บทุกวันทุกวัน
นี่โอ้โห โอ้โห อันนี้กำลังเริ่มจะเกิดใหม่เนาะนี่เจอกัน
ครับ เป็นแปลงเก่าแล้วมันเก็บกันเป็น2
ครับ
อาทิตย์แล้ว
อันนี้คือมันต่างกันที่ว่าไม่เอาสแลมคุม
ไอ้ตัวนี้ตัวนั้นเอาง่ายๆเอาคล้ายๆว่าทดลอง
ทดลอง
ถ้าตัวนั้นทำถ้าว่าตัวนั้นทำง่ายถ้ามันเกิดดีก็จะทำแบบนั้นหมดเลยถ้ามันเกิดใช้ได้มันเพิ่งเริ่ม
อ๋อ เพิ่งเริ่ม
ต้
อ๋อ เพิ่งเริ่มต้นเฉยๆแต่ที่เก็บผลผลิตประจำคือแบบนี้นะ
นที่จะเกิดมัน คือแบบนี้
อ๋อ แบบนี้
เราเหยียบบล็อกมันทำยากทำคนเดียวมันอยากเหนื่อยมากอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ครับผม
มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกตรงนี้
ครับ
มันออกเต็มแล้ว นี่พวกไข่นี่มันขึ้นใหญ่แล้วนี่
ครับ อ๋อ
พร้อมที่จะขึ้นแล้ว
พร้อมที่จะเกิดจะขึ้นใหญ่แบบนี้เนาะ
นั่นแหละพวก ไข่ขาวๆเล็กๆหน่อย
ครับ นำไม้ไผ่นะครับ มาโค้งโค้งโค้งแบบนี้ทุกคน โค้งโค้งโค้งแล้วก็เอาพลาสติกคลุม แล้วก็คลุมด้วยสแลมอีกทีหนึ่งด้านบนนะครับ เชื้อเห็ดนี้ทำเองหรือว่าไปซื้อเชื้อมาอ๋อซื้อเชื้อเอานะครับง่ายๆเลย
ซื้อเขามา
แล้วรดน้ำยังไงครับ
ตอนเย็น
ได้รด
จะมีอีกคนมาไอ้พอดีป้าแลเขาจะมาเขาจะเลิกจากเรียนมาเขาจะมาลดเพราะตอนเย็น
อ๋อ อ๋อ ต้องรดทุกวันไหมครับ
ไม่ได้ลดทุกวัน2 วันครั้งหนึ่ง3 วันครั้งหนึ่งอย่างนี้
2 วัน3วัน1ครั้งนะครับท่านผู้
แล้วดูแต่หน้าดินมันจะแห้งหรือไม่แห้ง
ครับผม
มันแห้งเราก็ลด
อ๋อดูคือหน้าดินต้องมีความชื้น
แล้วตอนนี้หน้านี้ต้องได้ลดเลยนี่
ครับผมถ้ามันแห้งคือต้องรดนะครับทุกคน
วันจะลดวันนี้ครับ
ครับมีหลายคนบอกว่าเพาะเห็ดฟางต้องรดน้ำไหมนะครับคือต้องรด ไม่ให้หน้าดินแห้ง
ลดเหมือนกันครับ
ครับผมไม่ให้หน้าดินแห้งถ้าแห้งแบบนี้ต้องเตรียมรดน้ำแล้วนะครับ
ต้องเตรียมรดน้ำ ถ้ารดน้ำแล้วเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อีกคราวนี้
ใหญ่มาก อันนี้เพิ่งได้7วันนะครับก็เริ่มเก็บผลผลิตแล้ว ที่เห็นลูกใหญ่แบบนี้นะครับผมเต็มกำมือเลยนะใหญ่กว่าไข่ไก่อีกครับทุกคนเพราะว่า ใช้ฮอร์โมนจากอิสราเอลว่างั้นครับผม นี่ใช้ฮอร์โมนจากอิสราเอลนะครับไม่งั้นเขาก็จะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับเป็นเห็ดฟางนะ อวบจริงๆนะครับผม
คือเขียก็เต็มเลย
ฮอร์โมนนะครับจากอิสราเอลนะครับขวดละประมาณ600ใช้ประมาณ1ช้อนกาแฟ1ช้อนกาแฟน้ำ20ลิตร ฉีดทั้งแปลง <laughs> ฉีดทั้งแปลงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วเป็นชีวภาพ นะครับเป็นชีวภาพซึ่งถ้าว่าชีวภาพแล้วก็จะปลอดภัยต่อสุขภาพนั่นเองนะฮะ โอ้เห็ดฟางอะไรจะใหญ่ขนาดนี้เนาะ ใหญ่มาก เป็นวิธี สร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับผมที่มาแบ่งปันท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นของลุงกับป้าที่อุดรธานีครับผม เนี่ยครับที่คุมยาวมาเนี่ยครับประมาณ1เมตร2เมตร3 4เมตรเนี่ย4เมตร5เมตรเนี่ยนะเขาเรียกว่า1แปลงนะครับผม1แปลง2แปลง3แปลง4แปลง5แปลงคือทั้งหมดเนี่ย30แปลงครับทุกคน30แปลง30แปลงอ่ะ1ช้อนกาแฟนะครับ1ช้อนกาแฟ
ต้นกาแฟใช้
น้ำ20ลิตรนะครับ นี่ เป็นฮอร์โมนของอิสราเอลแล้วคือเป็นชีวภาพอะครับทุกคน โอ้โหเนี่ย
จุดสองฮอร์โมนอยู่ข้างบน
ครับ
เพิ่งเอา
ครับ
เลิกจากฉีดมะเขือไปเลยเก็บไว้ในถัง
โอเคครับก็นี่นะก็ได้ความรู้แล้วโอ้โหทุกคนอันนี้บานแล้วด้วยเนาะใหญ่ทั้งได้ครับผมครับขอบคุณครับผม โชคดีเป็นของทุกคนนะครับสวัสดีครับ